พระมหาโมคคัลลานเถระ เอตทัคคะในทางผู้มีฤทธิ์ พระมหาโมคคัลลานะเป็นบุตรพราหมณ์นายบ้านในหมู่บ้านโกลิตคาม ได้ชื่อว่าโกลิตะ ตามชื่อของหมู่บ้าน มารดาชื่อว่าโมคคัลลี คนทั่วไปจึงเรียกท่านว่าโมคคัลลานะ ตามชื่อของมารดา ท่านเป็นสหายที่รักกันมากกับอุปติสสะมานพ เที่ยวแสวงหาความสุขความสำราญตามประสาวัยรุ่น และพ่อแม่มีฐานะร่ำรวย นอกจากนี้ยังมีอุปนิสัยใจคอเหมือนกัน และยังได้ออกบวชพร้อมกันอีกด้วย ในวงเล็บประวัติเบื้องต้นของท่านพึงศึกษาจากประวัติของพระสารีบุตร พระมหาโมคคัลลานะเมื่ออุปสมบทได้7 วัน ได้ไปทำความเพียรอยู่ที่ป่าใกล้บ้านกัลวาละมุตตคาม ถูกถีนมิทธารมณ์คือความง่วงเหงาเข้าครอบงำ ไม่สามารถจะทำความเพียรได้ ขณะนั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่สวนเภสกลาวัน ซึ่งเป็นสถานที่ให้เหยื่อแก่เนื้อ ใกล้เมืองสุงสุมารคีรี อันเป็นเมืองหลวงของแคว้นภัคคะ ทรงทราบด้วยพระญาณว่าพระโมคคัลลานะโงกง่วงอยู่ จึงทรงทำปาฏิหาริย์ให้เห็นปรากฏประหนึ่งว่าเสด็จประทับอยู่ตรงหน้า ทรงแสดงอุบายสำหรับระงับความง่วงแก่เธอตามลำดับดังนี้ 1. โมคคัลลานะ เมื่อเธอมีสัญญาอย่างใดแล้วเกิดความง่วงขึ้น เธอจงทำไว้ในใจซึ่งสัญญานั้นให้มาก จะเป็นเหตุให้ละความง่วงได้ 2. ถ้ายังละไม่ได้ เธอควรตรึกตรองถึงธรรมที่ได้เรียนมาแล้ว ได้ฟังมาแล้วให้มาก จะเป็นเหตุให้ละความง่วงได้ 3. ถ้ายังละไม่ได้ เธอควรสาธยายธรรมที่ได้เรียนได้ฟังมาแล้วให้มาก จะเป็นเหตุให้ละความง่วงได้ 4. ถ้ายังละไม่ได้ เธอควรย้อนช่องหูทั้งสองข้าง และลูบตัวด้วยฝ่ามือ จะเป็นเหตุให้ละความง่วงได้ 5. ถ้ายังละไม่ได้ เธอจงลุกขึ้นแล้วลูบในตา ลูบหน้าด้วยน้ำ เหลียวดูทิศทั้งหลาย แงนดูดาว จะเป็นเหตุให้ละความง่วงได้ 6. ถ้ายังละไม่ได้ เธอควรทำไว้ในใจ ถึงอาโลกสัญญา คือกำหนดความสว่างไว้ในใจเหมือนกัน ทั้งกลางวันและกลางคืน ทำใจให้เปิดให้สว่าง จะเป็นเหตุให้ละความง่วงได้ 7. ถ้ายังละไม่ได้ เธอควรเดินจงกรม สำรวมอินทรีย์ มีจิตไม่คิดไปภายนอก จะเป็นเหตุให้ละความง่วงได้ 8. ถ้ายังละไม่ได้ เธอควรสำเร็จสีหไสยาสน์ นอนตะแคงขวา ช้อนเท้าให้เหลื่อมกัน มีสติสัมปชัญญะ หมายใจว่าจะลุกขึ้นเป็นนิจ เมื่อตื่นแล้วควรรีบลุกขึ้นด้วยตั้งใจว่า เราจะไม่ประกอบความสุขในการนอน และการเคลิ้มหลับอีก ด้วยอุบายอย่างนี้จะเป็นเหตุให้ละความง่วงได้ พระพุทธองค์ตรัสสอนอุบายเพื่อบรรเทาความง่วงโดยลำดับ จนที่สุดถ้ายังไม่หายง่วงก็ให้นอน แต่ให้นอนอย่างมีสติ เมื่อประทานอุบายแก้ง่วงดังนี้แล้ว ได้ประทานพระโอวาทอีก3ข้อคือ 1. โมคคัลลานะ เธอจงทำไว้ในใจว่า เราจะไม่ชูงวง คือความถือตัวว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่ เข้าไปสู่สกุล เพราะถ้าภิกษุถือตัวเข้าไปสู่สกุลด้วยคิดว่า เขาจะต้องต้อนรับเราอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าคนในสกุลเขามีการงานมาก ก็จะเกิดอิจฉาระอาใจ ถ้าเขาไม่ใส่ใจต้อนรับ เธอก็จะเก้อเขินคิดไปในทางต่างๆ เกิดความฟุ้งซ่าน ไม่สำรวม จิตก็จะห่างจากสมาธิ 2. โมคคัลลานะ เธอจงทำไว้ในใจว่า เราจะไม่พูดคำอันเป็นเหตุเถียงกัน เพราะถ้าเถียงกันก็ต้องพูดมากและผิดใจกัน เป็นเหตุให้ฟุ้งซ่าน ไม่สำรวม และจิตก็จะห่างจากสมาธิ 3. โมคคัลลานะ ตถาคตไม่สรรเสริญการคลุกคลีด้วยประการทั้งปวง แต่ก็ไม่ตำหนิการคลุกคลีไปทุกอย่าง คือเราไม่สรรเสริญการคลุกคลีกับหมู่ชน ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต แต่เราสรรเสริญการคลุกคลีด้วยเสนาสนะอันสงบสงัด ปราศจากเสียงอื้ออึง ควรแก่การหลีกเร้นอยู่ตามสมณวิสัย ลำดับนั้นพระโมคคัลลานะได้กราบทูลถามถึงข้อปฏิบัติอันเป็นธรรมชักนำไปสู่การสิ้นตัณหาเกษมจากโยคะคือกิเลสเครื่องประกอบให้จิตติดอยู่ พระพุทธองค์ตรัสสอนในเรื่องธาตุกรรมฐานให้พิจารณาอัตภาพร่างกายนี้แยกเป็นส่วนๆประกอบด้วยธาตุสี่คือดินน้ำไฟลมประกอบกันเข้าเป็นร่างกายโดยใจความว่า ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้เมื่อได้สดับว่าธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นก็ควรกำหนดธรรมเหล่านั้นในยามเมื่อเสวยเวทนาอันเป็นสุขหรือทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่งและให้พิจารณาด้วยปัญญาอันประกอบด้วยความหน่ายความดับและความไม่ยึดมั่นถือมั่นจิตก็จะพ้นจากอาสวะกิเลสเป็นผู้รู้ว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว พระมหาโมคคัลลานะได้สดับพระบรมพุทธโอวาทนี้แล้วปฏิบัติตามก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในวันนั้น อันเป็นวันที่7หลังจากที่ท่านได้อุปสมบท พระมหาโมคคัลลานะเมื่อบวชและสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วปรากฏว่า ท่านมีความสามารถโดดเด่นในทางอิทธิปาฏิหาริย์เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ท่านสามารถแสดงฤทธิ์ไปยังภูมิของสัตว์นรกและไปโลกสวรรค์ชั้นต่างๆได้ ท่านได้พบเห็นสัตว์นรกในขุมต่างๆที่ได้รับทุกข์ทรมานด้วยผลบาปกรรมที่ทำไว้ในเมืองมนุษย์ได้พบเห็นเทพบุตรเทพธิดาที่ได้เสวยความสุขจากการทำบุญไว้ในเมืองมนุษย์เช่นกัน ท่านได้นำข่าวสารของสัตว์นรกและของเทพบุตรเทพธิดาเหล่านั้นมาแจ้งแก่บรรดาญาติและชนทั้งหลายให้ทราบ ทำให้บรรดาญาติและชนทั้งหลายนั้นพากันละเว้นกรรมชั่วลามกอันจะพาตนไปเสวยผลกรรมในนรก พากันสร้างบุญกุศลอันจะนำตนไปสู่สุคติโลกสวรรค์ และพร้อมกันนั้นก็พากันทำบุญอุทิศไปให้แก่ญาติของตน เหล่าชนบางพวกที่ไม่มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาก็พากันละทิ้งลัทธิศาสนาเดิมมาศรัทธาเลื่อมใสพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น ทำให้พวกเดรัจฉีทั้งหลายต้องเสื่อมจากลาภสักการะเป็นอยู่ลำบากอดอยากขึ้นเรื่อยๆ เรื่องที่พระเถระไปเยี่ยมชมโลกสวรรค์ชั้นต่างๆนั้นมีเรื่องกล่าวไว้ในคัมภีร์ธรรมบทหมวดปิยวรรคและโกธวรรคว่า วันหนึ่ง พระเถระได้ขึ้นไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ด้วยอริยฤทธิ์ได้เห็นปราสาทหลังหนึ่ง มีแสงแวววาวด้วยแก้วนานาประการ มีขนาดใหญ่ ทั้งกว้าง ทั้งสูง มีนางเทพธิดาอยู่ในปราสาทนั้นจนเนืองแน่น พระเถระจึงถามว่า แม่เทพธิดา วิมานนี้เป็นของใคร ในวงเล็บเกิดขึ้นเพื่อใคร ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ วิมานนี้เกิดขึ้นเพื่อนันทิยมานพผู้สร้างศาลาสี่มุขสี่ห้อง ถวายพระบรมศาสดา พวกดิฉันมาเกิดในที่นี้ก็ด้วยหวังว่าจะได้เป็นบาจาริกาของนันทิยะนั้น แต่จนบัดนี้ก็ยังไม่พบนันทิยะ เพราะท่านยังไม่ละอัตภาพจากโลกมนุษย์เลย ขอพระคุณเจ้าได้โปรดนำข่าวสารไปบอกแก่นันทิยะให้ละอัตภาพมนุษย์ อันเปรียบประดุจถาดดิน มาถือเอาอัตภาพอันเป็นทิพย์ ซึ่งเปรียบประดุจถาดทองคำล้ำค่าในโลกสวรรค์นี้ด้วยเถิดเจ้าค่ะ อันที่จริงวิมานนั้นได้เกิดขึ้นบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พร้อมกับขณะที่นันทิยมานพได้สร้างศาลาจตุรมุขมีสี่ห้อง ถวายแด่พระบรมศาสดา แล้วหลั่งน้ำทักษิโณทกตกลงบนฝ่าพระหัตถ์ของพระพุทธองค์ พระเถระได้จาริกท่องเที่ยวไปยังสวรรค์ชั้นอื่นๆ ได้พบเห็นวิมานทองของเหล่าเทพบุตร เทพธิดาทั้งหลายแล้ว ได้ไต่ถามเทพบุตร เทพธิดาเหล่านั้นว่า ทำบุญอะไร ทำทานด้วยสิ่งใด จึงได้เสวยผลบุญ ได้รับทิพยสมบัติวิมานแก้ว วิมานทองอันงดงามยิ่งนักเช่นนี้ เทพบุตรและเทพธิดาเหล่านั้นต่างก็รู้สึกละอายที่จะบอกแก่พระเถระ เพราะบุญทานที่พวกตนกระทำนั้นมีประมาณเพียงเล็กน้อยคือ บางองค์บอกว่าเพียงรักษาคำสัตย์จึงได้สมบัติคือวิมานนี้ บางองค์บอกว่าเพียงห้ามความโกรธจึงได้วิมานเหล่านี้ บางองค์บอกว่าเพียงถวายอ้อยลำเดียวจึงได้วิมานนี้ บางองค์บอกว่าเพียงถวายมะพลับลิ้นจี่ผลเดียวจึงได้วิมานเหล่านี้ พระเถระจาริกไปยังสวรรค์ชั้นต่างๆ พอสมควรแก่อัธยาศัยแล้วก็กลับมาสู่มนุษย์โลก นำข่าวสารที่ได้พบเห็นมาแจ้งแก่หมู่ชนทั้งหลาย ซึ่งต่างก็พากันศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ทำบุญสร้างกุศลเพื่อหวังผลอันเป็นสุขสมบัติในปรโลก พระมหาโมคคัลลานะได้รับยกย่องในทางอิทธิฤทธิ์ เมื่อพระมหาโมคคัลลานะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านเป็นกำลังสำคัญของพระศาสนาช่วยแบ่งเบาภารกิจและยังพุทธดำริต่างๆให้สำเร็จด้วยดี เพราะท่านมีฤทธิ์มีอานุภาพยิ่งกว่าพระสาวกรูปอื่นๆ จนได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดาแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้มีฤทธิ์ และทรงแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งพระอัครสาวกเบื้องซ้าย โดยทรงยกย่องให้เป็นอัครสาวกคู่กับพระสารีบุตรว่า พระสารีบุตรเป็นพระอัครสาวกเบื้องขวา เปรียบเสมือนมารดาผู้ให้กำเนิดบุตร พระโมคคัลลานะเป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้าย เปรียบเสมือนนางนมผู้เลี้ยงทารกที่เกิดมาแล้ว พระสารีบุตรย่อมแนะนำให้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล พระโมคคัลลานะย่อมแนะนำให้ตั้งอยู่ในคุณเบื้องสูงขึ้นไป นอกจากนี้พระมหาโมคคัลลานะ ยังเป็นผู้มีความสามารถในการนวกรรมคืองานก่อสร้าง พระบรมศาสดาเคยทรงมอบหมายให้ท่านรับหน้าที่นวกรรมมาทิฏฐายี คือผู้ควบคุมดูแลการก่อสร้างวิหารบุพารามที่เมืองสาวัตถี ซึ่งนางวิสาขาบริจาคทรัพย์สร้างถวายอีกด้วย เหตุการณ์ครั้งหนึ่ง พระมหาโมคคัลลานะถูกโจรทุบ วันเวลาผ่านไปตามลำดับเข้าสู่ปัจฉิมโพธิกาล ขณะที่ท่านพระมหาโมคคัลลานะพักอยู่ที่กาลศิลาในมคธชนบทนั้น พวกเดรัจฉีทั้งหลายมีความโกรธแค้นพระมหาโมคคัลลานะเป็นอย่างมาก เพราะความที่ท่านมีฤทธานุภาพมาก สามารถกระทำอิทธิฤทธิ์ไปเยี่ยมชมสวรรค์และนรกได้ แล้วนำข่าวสารมาบอกแก่ญาติมิตรของผู้ไปเกิดในสวรรค์และนรกให้ได้ทราบ ประชาชนทั้งหลายจึงพากันเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ทำให้พวกเดรัจฉีต้องเสื่อมคลายความเคารพนับถือจากประชาชน ลาภสักการะเสื่อมลง ความเป็นอยู่ก็ลำบากฝืดเคือง จึงปรึกษากันแล้วมีความเห็นพ้องต้องกันว่าต้องกำจัดพระมหาโมคคัลลานะเพื่อตัดปัญหา ตกลงกันแล้วก็เรี่ยไรเงินทุนจากบรรดาศิษย์และอุปถากของตน เมื่อได้เงินมาพอแก่ความต้องการแล้ว ได้ติดต่อจ้างโจรให้ฆ่าพระเถระ พวกโจรใจบาปได้รับเงินสินบนแล้วพากันไปล้อมจับพระเถระถึงที่พัก แต่พระเถระรู้ตัวและหลบหนีไปได้ถึง2 ครั้ง ในครั้งที่3พระเถระได้พิจารณาเห็นกรรมเก่าที่ตนเคยทำไว้ในอดีตชาติติดตามมา และเห็นว่ากรรมเก่านั้นทำอย่างไรก็หนีไม่พ้น จึงยอมให้พวกโจรจับอย่างง่ายดาย และถูกพวกโจรทุบตีจนกระดูกแตกแหลกเหลวไม่มีชิ้นดี พวกโจรแน่ใจว่าท่านตายแล้ว จึงนำร่างของท่านไปทิ้งในป่าแห่งหนึ่ง แล้วพากันหลบหนีไป ในที่สุดพวกโจรก็ถูกจับ ข่าวพระเถระถูกโจรฆ่าแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว จนพระเจ้าอาชาติศัตรูได้ทรงทราบ จึงส่งจารบุรุษออกสืบหาตัวโจรร้าย ฝ่ายพวกโจรได้เงินรางวัลมาแล้วก็เที่ยวหาความสุขสำราญตามสันดานโจร เข้าไปในโรงสุราดื่มกันจนเมามาย แล้วก็ทะเลาะกันเอง โจรคนหนึ่งถูกเพื่อนใช้ศอกท้องที่กลางหลังจนล้มกลิ้ง พอลุกขึ้นมาได้ก็ชี้หน้าด่าด้วยความโกรธว่า เฮ้ย ไอ้สารเลว มึงท้องกูทำไมวะ ไอ้โจรถอย ก็มึงอวดอ้างว่าเป็นคนตีพระโมคคัลลานะก่อนทำไม กูเองก็เป็นคนตีก่อน มึงไม่รู้หรือ ขณะที่พวกโจรโต้เถียงกันอยู่นั้น พวกจารบุรุษก็เข้าจับกุมโจรทั้งหมด ส่งตัวให้พระเจ้าอาชาติศัตรูสอบสวน พระองค์ตรัสถามว่า พวกเจ้าฆ่าพระโมคคัลลานะหรือ ใช่แล้วพระเจ้าข้า ใครใช้ให้พวกเจ้าฆ่าพระเถระเล่า พวกสมณะเปลือยพระเจ้าข้า พระราชารับสั่งให้จับสมณะเปลือยทั้งหมดเกือบ500 คน ขุดหลุมฝังแค่สะดือ รวมกับพวกโจรอีกประมาณ500 แล้วกลบด้วยฟาง จุดไฟเผาทั้งเป็น จากนั้นรับสั่งให้ใช้ไถเหล็ก ไถให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ส่วนพวกหัวโจกอีก4 คนนั้นให้ใช้เหลาเสียบทั้งเป็น แล้วตั้งประจานไว้หน้าเมือง ว่ากันด้วยบุพกรรมของพระมหาโมคคัลลานเถระ ในอดีตชาติพระมหาโมคคัลลานเถระเกิดเป็นลูกคนเดียวของพ่อแม่ ต่อมาเมื่อเจริญเติบโตขึ้น พ่อแม่ทั้งสองประสบเคราะห์กรรมตาบอดด้วยกันทั้งสองคน เป็นภาระที่ลูกชายคนเดียวต้องปรนนิบัติเลี้ยงดู การงานทุกอย่างทั้งนอกบ้านในบ้าน ลูกชายจัดการเป็นที่เรียบร้อย พ่อแม่ทั้งสองไม่ต้องกังวล ต่อมาพ่อแม่เห็นว่าลูกชายเข้าสู่วัยที่สมควรจะมีคู่ครองได้แล้ว อีกทั้งเห็นว่าลูกชายต้องรับภาระหนักแต่ผู้เดียว ควรจะมีผู้ช่วยแบ่งเบาภาระบ้าง จึงจัดการสู่ขอหญิงสาวที่มีชาติตระกูลใกล้เคียงกันให้มาแต่งงานเป็นคู่ของลูกชาย ทั้งๆที่ลูกชายมิได้เต็มใจ เพราะตนเองผู้เดียว ก็สามารถปฏิบัติเลี้ยงดูบิดามารดาได้เป็นอย่างดี แต่เมื่อบิดามารดาเป็นภาระจัดการให้ก็ไม่ขัดความประสงค์ของท่าน เมื่อแต่งงานแล้วชีวิตครอบครัวที่มีลูกสะใภ้พ่อผัวแม่ผัวอยู่ร่วมชายคาเดียวกันมาในระยะแรกๆก็ราบรื่นสงบสุขเป็นอย่างดี เมื่อกาลเวลาผ่านนานนานไป ลูกสะใภ้ก็เริ่มรังเกียจพ่อผัวแม่ผัวที่ตาบอดด้วยกันทั้งสองคน จึงหาวิธีกำจัดท่านทั้งสองด้วยการยุแหย่สามีให้เกลียดชังพ่อแม่ คือเมื่อสามีออกไปทำงานนอกบ้าน ก็แกล้งทำบ้านเรือนให้สกปรกรกรุงรัง เมื่อสามีกลับมาก็ฟ้องว่าพ่อแม่ทั้งสองเป็นผู้กระทำ ตนเองไม่สามารถที่จะทนเห็นทนอยู่กับผู้เฒ่าตาบอดทั้งสองคนนี้ได้อีกต่อไปแล้ว ระยะแรกๆสามีก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นัก ได้แต่รับฟังแล้วก็นิ่งเฉย แต่เมื่อภรรยาพูดบ่อยๆ และเห็นบ้านเรือนสกปรกมากยิ่งขึ้น จึงเชื่อคำของภรรยา และได้ปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรกับคนแก่ตาบอดทั้งสองคนนี้ดี เอาท่านใส่เกวียนไปฆ่าทิ้งในป่า ภรรยาเสนอความคิดเห็น สามีแม้จะไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้ เพราะตนเป็นคนรักเคารพและกตัญญูต่อพ่อแม่มาตลอด แต่เมื่อภรรยารบเร้าไม่รู้จบสิ้น จึงใจอ่อนยอมทำตามที่ภรรยาแนะนำ ครั้นรุ่งเช้าได้จัดอาหารเลี้ยงดูพ่อแม่เป็นอย่างดีแล้วกล่าวว่า คุณพ่อคุณแม่ ญาติที่หมู่บ้านโน้นต้องการให้คุณพ่อคุณแม่ไปเยี่ยม พวกเราไปกันในวันนี้เถิด ลูกชายให้พ่อแม่นั่งบนเกวียนแล้วออกเดินทาง พอมาถึงทางเปลี่ยวกลางป่าใหญ่ ส่งเชือกบังคับโคให้พ่อถือไว้แล้วพูดหลอกว่า คุณพ่อจับปลายเชือกนี้ไว้ โคจะลากเกวียนไปตามทางนี้ ทราบว่าในป่านี้มีพวกโจรซุ่มอยู่ ลูกจะลงไปเดินตรวจดูโดยรอบ เมื่อลงเดินไปได้สักครู่หนึ่ง ก็แกล้งเปลี่ยนเสียงร้องตะโกน ประหนึ่งว่าเสียงโจรดักซุ่มอยู่ แล้วเข้ามาทุบตีทำร้ายบิดามารดา ฝ่ายบิดามารดาเชื่อว่าเป็นโจรจริงๆ แม้จะถูกทุบตีอยู่ ก็ยังร้องบอกให้ลูกรีบหนีไป พ่อแม่แก่แล้วไม่ต้องเป็นห่วง ลูกจงรักษาชีวิตไว้เถิด ลูกชายทั้งๆที่พ่อแม่ร้องบอกอยู่อย่างนั้น ก็ยังทุบตีจนตายด้วยมือของตน ทิ้งศพไว้ในป่านั้น แล้วตนเองก็เดินทางกลับบ้าน อันหนึ่งในอรรถกถาสรพังคชาดก คัมภีร์ขุททกนิกาย กล่าวเนื้อความในตอนนี้ว่า ลูกชายพอได้ยินเสียงมารดาบิดาร้องบอกให้รีบหนีไป ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อแม่ ก็กลับคิดได้ว่าตนทำกรรมหนัก พ่อแม่แม้จะถูกเราทุบตีอยู่นี้ ก็ยังร้องคร่ำครวญด้วยความรักและห่วงใย ให้เรารีบหนีไป โดยไม่ได้คำนึงถึงชีวิตของตนเอง ดังนี้จึงเข้ามาบีบนวดให้ แล้วบอกกับพ่อแม่ว่า บัดนี้พวกโจรหนีไปหมดแล้ว จากนั้นก็นำท่านกลับมาปรนนิบัติดูแลที่บ้านเป็นอย่างดี ลูกชายเมื่อตายแล้วต้องชดใช้กรรมหมกไหม้อยู่ในนรกเป็นเวลานาน เมื่อพ้นจากนรกแล้วมาเกิดใหม่ ต้องถูกทุบตีจนแหลกละเอียดอีกหลายร้อยชาติ ในชาติสุดท้ายนี้ แม้จะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ มีฤทธิ์สามารถจะเนรมิตดำดินล่องหนหายตัวได้ เหาะเหินเดินอากาศได้ แต่ก็ไม่สามารถจะหนีผลกรรมได้ ท่านจึงยอมให้พวกโจรจับทุบจนร่างแหลกเหลว ดังกล่าวมานั่นเอง ในครั้งที่พระมหาโมคคัลลานะกราบทูลลานิพพาน พระมหาโมคคัลลานเถระเมื่อพวกโจรหนีไปหมดแล้วจึงคิดว่าเราควรไปกราบทูลลาพระผู้มีพระภาคก่อนจึงจะนิพพาน ดังนี้แล้วก็เรียบเรียงสรีระกายประสานกระดูกผูกให้มั่นด้วยกำลังฌาน เหาะมาเฝ้าพระบรมศาสดา ถวายบังคมแล้วกราบทูลลานิพพาน พระพุทธองค์ตรัสถามว่า โมคคัลลานะ เธอจะนิพพานที่ไหนเมื่อไร ข้าพระองค์จะนิพพานที่กาลศิลาในวันนี้ พระพุทธเจ้าข้า โมคคัลลานะ ถ้าอย่างนั้น เธอจงแสดงธรรมแก่ตถาคตก่อนด้วยว่าการได้เห็นพระเถระเช่นเธอนี้จะไม่มีอีกแล้ว พระเถระได้รับพระพุทธบัญชาเช่นนั้น จึงทำปาฏิหาริย์เหาะขึ้นไปบนอากาศ แสดงพระธรรมเทศนา แล้วลงมาถวายอภิวาทกราบทูลลาไปยังกาลศิลา และนิพพานณที่นั้น ตรงกับวันแรม 15 ค่ำ เดือน 12 หลังจากพระสารีบุตรนิพพานได้ 15 วัน พระผู้มีพระภาคเสด็จไปพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ทรงเป็นองค์ประธานจุดเพลิงฌาปนกิจศพให้ท่าน ขณะนั้นฝนดอกไม้ทิพย์ตกลงมาโดยรอบบริเวณ มหาชนพากันประชุมทำสักการะอธิธาตตลอด 7 วัน พระพุทธองค์โปรดให้สร้างเจดีย์บรรจุอัฐิไว้ณที่ใกล้ซุ้มประตูแห่งพระเชตวันมหาวิหารนั้น สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อพระอัครสาวกทั้งขวาและซ้ายนิพพานหมดแล้ว ก็เปรียบประหนึ่งต้นหว้าแก่ที่กิ่งใหญ่ทั้งสองหักลงแล้ว คงเหลือแต่พระอานนท์ผู้เป็นพุทธอุปถากเพียงองค์เดียวเที่ยวติดตามประหนึ่งว่าเงาตามพระองค์ฉะนั้น